วันนี้จะมาแก้เอวเข้า กับกางเกงที่เป็นขอบในตัวแบบนี้นะ เนี่ยไม่มีขอบแต่ว่าเป็นขอบในตัวแบบนี้เลยนะ จะแก้เข้าตามที่ขีดนี้ก็ประมาณสองนิ้ว เราก็จะแก้เข้าตรงเกล็ดสองข้าง เฉลี่ย แก้สองนิ้วก็เกล็ดละ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วก็ได้ หรือว่าแก้กลางหลังช่วย แก้ข้างช่วยก็ได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะ ถ้าหากว่าจะเอาเข้าเยอะๆก็เฉลี่ยกันทุกตะเข็บ แต่นี้มันเข้าแค่สองนิ้วก็เข้าตะเข็บละหน่อยละหน่อยเนาะ เราก็เลาะขอบออกก่อน เลาะให้มาถึงเอวเลย ให้มาถึงตะเข็บข้าง เราไม่รู้ว่าเราจะเก็บตรงไหนบ้าง เลาะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บตรงนี้เข้า ครึ่งนิ้ว นี่เข้าครึ่งนิ้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งนิ้ว แล้วก็เข้าตรงนี้ ครึ่งนิ้ว ตรงนี้ครึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว ตะเข็บข้างเราไม่เข้าก็ได้ หรือเราจะเข้าก็ได้ เพราะว่ามันเข้าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ พอเราติ๊กตำแหน่งได้แล้วเราก็มาจับเย็บเลย ตัวนี้ตรงกลางเป้าหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเหลือลงมาเยอะ เราก็จะเก็บเกล็ดลงมาให้มันยาวๆ เกล็ดเขาอันเดิมเขาอยู่แค่นี้เราก็จะเพิ่มลงมาอีก เพื่อช่วยในการเก็บช่วงสะโพกตรงนี้ไปด้วย เย็บได้หนึ่งเกล็ดก็จับเกล็ดอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เย็บมา ทาบกันแบบนี้แล้วเราก็ติ๊กความยาวไว้ เราก็เย็บ แล้วก็มาเย็บกลางหลัง กลางหลังนี่เย็บเข้าเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเย็บเข้าเยอะแล้วเอวมันจะหักหักเป็นรูปตัว วี เราก็เย็บเข้านิดหน่อย เสร็จแล้วก็มาเก็บสาบ สาบหลบก็เก็บ ตะเข็บข้างที่เขามีรอยต่อมา เก็บข้างเข้าละนิ้วไปเลย นี่มีกุ้นเราก็ผ่าออกอย่างนี้แหละ เขาจะมีกุ้นตรงนี้มา เสร็จแล้วก็หลบสาบไว้เหมือนเดิม แบบนี้เรียกว่า เอว เขาเรียกเอวอะไร เอวในตัวขอบหลบ ขอบหลบแบบนี้เขาจะใช้กับส่วนมากเขาจะใช้กับกางเกงแบบเป็นกางเกงช็อปกางเกงทหารกางเกงอะไรแบบเนี้ยที่เขา เป็นสาบหลบเอวสูงขึ้นมาแล้วก็เป็นสาบหลบไปเลย แล้วเราก็กันปิ้นเหมือนเดิมของเขา กันปิ้นทางด้านสาบ เสร็จแล้วการปิ้นเสร็จแล้วเราก็จะย้ำลงเกล็ด หงายขึ้นแบบนี้แล้วก็ย้ำลงเกล็ด ให้ติดกับ สาบเพื่อไม่ให้สาบกระดกขึ้นมา ตรงเกล็ดตรงตะเข็บข้างตรงกลางหลังย้ำได้หมดเลยกันมันกระดก เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นรอยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไรเพราะว่าเราเก็บเข้าไปแล้วที่ตะเข็บเกล็ดแล้วก็ตะเข็บข้างนิดหน่อยนะเนี่ย สาบ สาบหลบแบบนี้ขอบในตัวสาบหลบนะ วิธีการแก้เอวเข้า ก็มีเท่านี้นะจ๊ะ เอวเหลือนิดเดียวเอง ก็มีเท่านี้แหละจ้าชอบก็ติดตามไว้นะคะมีคลิปใหม่ๆลงทุกวันเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะไปแล้วจ้า